สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเลยกันละอมยิ้มทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และวันนี้นะคะลิก็อยู่กับน้องโมนิก้าค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่มาถามโมนิดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างวันนี้มาถ่ายกับอมยิ้มทิพย์เราครั้งแรกเลย
<laughs> ก็สนุกดีค่ะพี่ๆทุกคนเป็นกันกันเองทั้งหมดเลยก็คือถ่ายง่ายมากเลยค่ะ
อ่าแต่ถามน้องดีกว่าวันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดสามเซตเนาะชอบเซตไหนมากที่สุด
ชอบเซตแรกค่ะ
อือหือ
เพราะว่าชอบลูกไม้สีดำอยู่แล้ว ปกติจะชอบแบบอะไรที่เป็นสีดำมันตัดกับสีผิวค่ะ
คือแบบว่าสุดชุด <laughs> สุดเห็นไหมแซ่บจัดจะแบบว่าพูดไม่ชัดเลยทีเดียวจะบอกว่าชุดคือแซ่บมากจริงๆแบบเป็นลูกไม้แล้วก็มีถุงนอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหดูดีดูแบบว่าเลิศอ่ะพี่ก็ชอบเซตนั้นคือดีมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
อ่า แล้วก็ถามโมนิดีกว่าว่าทำไมถึงชื่อโมนิก้าเราเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ คุณพ่อเป็นคนเยอรมันค่ะก็คุณแม่ก็เป็นคนไทยค่ะ
อืม
เป็นลูกครึ่ง
ใช่แล้วแสดงว่าพูดได้หลายภาษา
อืม <laughs> อย่าให้พูดค่ะ
ไม่ได้พูดภาษาไทยนั่นแหละดีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแค่สื่อสารได้ก็ดีแล้วค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
<laughs> ตอนนี้ก็รับงานถ่ายแบบค่ะ ใช
อืม่ ใช่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามรูปน้องได้เลย ที่เพจอมยิ้มที่ของเราก็จะลงรูปที่น้องถ่ายแบบวันนี้นะคะ ในเพจของเราแน่นอนรับรองว่าแซ่บทุกเซตเลยอ่า
ค่ะ ไว้ติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ก่อนจากกันไปนะคะ
<laughs>
ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องของเราก็กดให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวๆสวยๆอย่างนี้ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
I got your letter, guess this is better. You win sometimes, lose sometimes, no need to apologize. It was the distance we had between us. It broke us down in disguise, no need to apologize. Ooh, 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 ooh.